ก็ขอประกาศอนุโมทนาสาธุด้วย
ค่ะอันนี้เป็นทางขึ้นยอดเขา
นะที่วันนี้มาช่วยกัน
ทั้งหมดทางขึ้นยอดเขา 3,790 ขั้นนะคะ
นะมาช่วยกันเป็นเจ้าภาพ
ก็ข้างบนยอดเขาเนี่ยจะมี
นะสร้างพระใหญ่
รอยพระพุทธบาทบนยอดเขานะคะซึ่งเราไปนมัสการกัน
ฝากไว้ที่วัดเขาวงพระจันทร์
เมื่อเช้าความจากเมื่อคืนนี้เราออกเดินทางจากที่กรุงเทพวัดอินทารามนะคะ3 ทุ่ม
นะตอนนี้ก็มีคุณโยม คุณโยมอำนวยนะ
และเราเดินทางจากวัดอินทารามมาถึงที่นี่ตี 2หลังจากนั้นเราเดินทางขึ้นไปบนยอดเขา
คุณโยมอำนวยเสือคำ
ถึงยอดเขาตี 5:30 นะคะ
นะมาจากจังหวัดพิจิตร
หลังจากนั้นเราก็ไปกราบนมัสการเจ้าแม่กวนอิม
นะมาสมทบอีก 100 บาท
นมัสการพระพุทธบาท
แล้วก็ยังมีคุณปานี
แล้วก็นมัสการ ถ้ำแม่เจ้าแม่วงพระจันทร์นะคะ
ตีโสภา จากจังหวัดพิจิตรอีก 100 บาท
แล้วหลังจากนั้น 6:30พวกเราชาวคณะธรรมยาตราทั้งหลายก็
ก็ขอประกาศอนุโมทนาสาธุด้วย
เดินทางลงมาถึงที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
นะที่วันนี้มาช่วยกัน
7:50 นะคะ
นะมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ก็เบ็ดเสร็จแล้วใช้เวลาเดินทางขึ้นเนี่ย 3 ชั่วโมงนะคะ
นะมาเป็น นะอุปถัมภ์
และเดินทางขาลงเนี่ยลงมาถึงที่นี่ 2 ชั่วโมงนะคะ
นะมาสร้างบุญสร้างกุศล
หลังจากนี้เราจะไปทำบุญกันต่อโดยอัญเชิญพระแก้วมรกตนะคะหน้าตัก 9 นิ้ว
นะช่วยกัน นะคนละเล็กคนละน้อย
แล้วก็ไตรปิฎก
มากบ้างน้อยบ้าง
แล้วก็มีพระพุทธเจ้าน้อยอีกหนึ่งองค์ไปถวายที่วัดหนองไฮ
นะก็แล้วแต่สายทานศรัทธาของบรรดาญาติโยมที่จะทำบุญกัน
อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
นะยังไงต้องขออนุโมทนาสาธุนะโยมนะ
ในอันดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกคนไปร่วมทำบุญกับเราได้เลยนะคะ
ที่วันนี้มาร่วมบุญกับทางวัด
อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ เชิญค่ะ
มาสละปัจจุปัจจัย นะมาฝังมาฝากกันไว้ นะยังไงก็เชิญนะโยมนะที่มาใหม่ๆนะวันนี้มีโอกาสก็แวะมาสำหรับธูปเทียนทอง เป็นของทางวัดนะโยมนะใหม่